สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของพี่สุขุมนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลชุมแสงสงครามค่ะอำเภอ บางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งวันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเห็นข้าว ซึ่งข้าวตอนนี้ ยังไม่ใส่ปุ๋ยรอบแรกเลยนะคะ แต่ว่าข้าวเขียวงามมากเลยค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชเยอะ แล้วก็ดินเสื่อมสภาพนะคะ พี่สุขุมบอกว่าได้ผลผลิตน้อยมากเลยค่ะ แล้วก็ได้มาใช้สารย่อยสลายต่อซังฟางข้าวของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ข้าวได้เขียวงามสมบูรณ์ แล้วก็ได้แก้ปัญหาต่างๆ ให้กับพี่สุขุม ซึ่งเจ้าของนา ดีใจมากๆ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของนากันนะคะ มาค่ะทุกคนเจ้าของนาอยู่นี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของนากันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่สุขุม
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะลุงต
สวัสดีคีรับ
ค่ะ ข้าวงามมากเลยเนาะพี่
ครับผม อันนี้แปลงนาแปลงนี้มีปัญหาอะไรมาก่อนครับ
มีปัญหาเรื่องเรื่องดินกับเรื่องอ่าข้าวดีดครับ
ดินกับข้าวดีดนะครับ
ครับผมมากเลย
อ๋อ แล้วอันนี้เราได้เอาจุลินทรีย์มาย่อยนะครับ
อ่าผมเอาจุลินทรีย์มาย่อยครับผม
ครับแล้วก่อนที่จะใช้จุลินทรีย์นี่พี่พี่ทำไงมาครับ
ผมก็ทำการล่อล่อเอ่อให้ให้ข้าวดีดขึ้นนะฮะ
ครับผม
ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
นะแล้วก็ทำการเอาน้ำใส่แล้วก็ปั่น
อ๋อ
ปั่นแล้วก็หมักไว้นะฮะ
อืม
ครับ
หมักแล้วก็ย่ำ แล้วก็ครบสิบวัน
อืม
ผมก็ทำการอ่า หว่านหว่านข้าว
หว่านข้าวนี่ลงมา
ครับผม
แล้วผลที่พี่เห็นระหว่างข้าวหนนี้กับหนที่แล้ว แตกต่างกันไหมครับ
โอ้แตกต่างกันมากครับครับคุณลุงตี
ครับผม
แตกต่างกันแบบว่าหนึ่งนะ
ครับ
ความเขียวนี่สม่ำเสมอดี
ครับผม
การการงอกหรือการขึ้นเนี่ยคือสม่ำเสมอดี
ค่ะ
ครับผม
เอ่อรากข้าวนี่ถอนดูได้เลยยาวมาก
อ
นะฮะ
อืม
ืม
แล้วก็ความสมบูรณ์ของข้าวนี่ดีแล้วก็ข้าวดีดเนี่ยรู้สึกว่า
ครับผม อืม จะน้อยลง
น้อยเลยครับน้อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถอนต้นข้าวดู
อ่าถอนถอนต้นข้าวดูได้เลยครับดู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 
อ่า อ่ะมาพิสูจน์กันเลย
ดูรากครับ
ดูรากข้าวนะคะ
ก็ อันนี้มันพอดี
นี่ค่ะทุกคน เขียวงามทั้งทุ่งเลยเนาะพี่
ข้าวกี่วันครับพี่เนี่ย
ข้าวได้เอ่อเดี๋ยว
นี่นะครับ
สิไม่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 
นี่ค่ะทุกคน โอ้
สิบสิบ
รากขาว
กี่วันนะเนี่ยยี่
เนาะ
สิบกว่าสิบสิบกว่าวันนะ
นี่
วันวันที่
ประมาณ
ค่ะรากขาว
ยี่อ่า
สิบเจ็ดสิบแปดวันนะ
รากยาวดูสมบูรณ์มาก
ได้ได้ประมาณสิบเจ็ดวัน
สิบเจ็ดวันนะครับ นี่ข้าวอายุสิบเจ็ดวันนะครับ
อ
ดูรากนะคืรับ
ม
รากขาวดีครับ
รากขาวนะครับ
เออเป็นพวงเลย
ขาวจั๊วะเลย
เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำการใส่ปุ๋ยกัน
ใช่ ใส่ปุ๋ย
ครับ
รอบแรกเนาะ
ครับผม
รอบแรกครับ
นี่ค่ะ ให้ให้ชมกันเพลินๆก่อน
อ่า แล้วก็ปัญหาดินที่ผมมาครั้งแรกอะพี่ ตรง ตรงต้นไม้นู่นนะพี่ มันหายไหมครับ
ปัญหาดินที่ที่มาทำกันครั้งแรกตรงนู้นนะนะฮะ
ใช่ใช่ตรงดินแดงๆเลยครับ
ดินแดงๆที่ที่เหมือนเอ่อเหมือนมีกรดมีอะไรอ่ะ
ใช่เป็นสนิม
เป็นเป็นสนิมครับก็ตอนนี้ดีดีมากๆเลย
อ๋อครับผม
พอก่อนที่ผมจะหว่านหว่านข้าวเนี่ยเอ่อรู้สึกว่าเนี่ยน้ำน้ำน้ำจะสีขุ่นๆแบบนี้แหละครับ
ครับผม
อืม
น้ำจะสีแบบนี้เลย
ครับ
พอหว่าน
ถ้าน้ำขุ่นนี่คือเป็นน้ำเป็นน้ำที่มีธาตุอาหารครับ
ครับผมแล้วเนี่ยว่าข้าวเนี่ยทุกปีเนี่ยโหแย่มากเลย
อ๋อนี่คือถือถือว่าดีนะครับ
อืม
ดีครับ
ขึ้นขึ้นดี
นี่ไม่
นี่ค่ะ
เนี่ยดูแล้วเนี่ย
ได้ได้ผลดีมากเลยเนาะพี่
โอ้โหได้ได้ผลสุดยอดเลยครับ
ครับ
อืม
ขึ้นเขียว
ข้าวดีดนี่จากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าเหลืออยู่ไม่ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ครับผมอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับ
ผม
นี่
ช่วง
ช่วง
ไล่ไล่ระยะไปครับเดี๋ยวเออ
ไล่ระยะไปเนาะ
อืมแต่ละช่วงแต่ละช่วง
ว่าเดี๋ยวจะมีข้าวดีดเพิ่มเออแต่แต่ละช่วงว่าจะมีข้าวดีดเหลือเห่ลืออยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช
ครับ
เราจะได้มาอัปเดตให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
นี่ค่ะทุกคน คือได้ผลดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับชาวนาท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ดินเสื่อมสภาพดินเป็นกรดเป็นด่างเป็นสนิมนะคะ ปัญหาแก๊สไข่เน่าข้าวไม่กินปุ๋ย ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ เราจะมีทางออกให้กับท่านแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง เราจะมีคลิปดีๆ สาระดีๆ มานำเสนอกับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของนาด้วยค่ะที่
ครับขอบคุณมากเลยครับลุงตีแล้วก็ทีมงานที่มานะครับถึงที่เลยสุดยอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
สุดยอด
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ